จระเม็ดนะครับ นี่ ใช่ปะ
มาเหยื่อมาหน่อย
จับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาตกปลานะครับ นี่ครับรอบผมจะมาตกปลา ปลาปิริยานะครับ มาดูกันว่าผมจะตกได้ไหมถ้าตกได้ขอกด subscribe ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วย ดูนะครับ อันนี้ใช้ เหยื่อ อะไรลำกับข้าวเหนียวนะครับ ดูกันว่าผมตกได้ไหม ถ้าตกได้โปรดให้ผมล้านซับนะครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนนะครับ โอ้ครับท่านผู้ชม โอ้ได้เลยครับ วันนี้ครับเดี๋ยว ใหญ่ตายนะครับวันนี้ก็เราก็จะใส่ไป ไปดูดีกว่า ไปปะ ดูย้ายที่
นู่นน่ะไปนู่น
เดี๋ยวเราจะย้ายที่แล้วนะครับ ลองดูตรงนี้ว่าจะได้ไหม
ไม่ใส่กระเป๋าเสื้ออะไรอ่ะ
ได้กดตามผมเลยนะครับ ยังเลยครับ แบ่งไป หลายที่แล้วครับ
อยากตกอยากทำก็เอาทำมา
พลาผมทำเนี่ยพวกเรา
ทำมาเลย แต่อย่ามากวนนะ
ถือ โหเป็นคนถ่าย โอ้ยเอ็ดดีไปเลย ไม่หนัก ยังไงก็ไม่ยอมแพ้นะครับ ไปต่อ ไปเดี๋ยวเราย้ายที่กันดีกว่าครับ ตรงนี้ไม่กินครับ ไปเลย นี่ครับ ปลานิลนะครับ ไม่ได้ปลา เป็นระยะนะครับ แล้วจะปลาดินนะครับ <laughs> ก็โอเคนะครับถือว่าโอเคยังได้อยู่ นะครับนี่ ปลานิลนะครับตัวมันใหญ่ๆครับกับโล นี่ก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนให้แฟนตกมาครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับ ไปดูใหม่นะครับ ว่าจะได้ปลา เป็นระยะไหม หรือได้เป็นปลานิลอีกครับไปเลยครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ
ปลาปริญญาเมืองไทย
แฟน เมียแฟนผมได้ปลาปริญญาแล้วครับ
ปลาปริญญาเมืองไทย
นี่ไง โอ้นี่ครับเขาเรียกปลาจระเข้นะครับนี่ ใช่ป่ะ
มาเดี๋ยวมาหน่อย
จับ
ปลดด้วย เจ้าของไม่ได้แล้ว เบ็ด
ฟันมันนะครับ ฟันมันน่ากลัวมากนะครับเนี่ย ปลา ปริญญา นะครับ โอ้ย นะครับเดี๋ยวผมมาดูแฟนผมถ่ายตกดีกว่า ผมคงจะไม่ได้กินวันนี้ อย่าลืมกด subscribe นะครับกด sub ด้วย กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
ปลาอะไรปลาหมอ
มาตกกันหลายคนนะครับ
แม่ว่าแล้ว ไล่กินเหยื่อกูอะ
นะครับตายแฟนแท้แล้วครับเมียครับ วันนี้ก็จะไม่ค่อยได้ครับ
ไงโคนเป็นไงบ้างโคน เอาละครับ
โอ้ได้แล้วครับนี่ครับโอ้ เย่ มาอย่างนี้เร็วๆมาปลดก่อนปลดก่อน
ปลานิลนี่
ปลานิลนะครับมาโหปลานิลตัวใหญ่มากครับมานี่นี่
โอ้ยตายตายตายกูอ่ะ
มานี่ แม่ของมัน นี่นะครับปลานิลนะครับเย่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ตาย
นี่ครับตัวใหญ่ครับ ได้อาหารกันแล้วนะครับวันนี้นะครับปลานิลครับโหดูดิใหญ่กว่าหน้าผมอีก ครับไปดูกันต่อไปนะครับมันจะได้อีกป่ะเนี่ยครับมากันหลายคนนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า เจ้านี้ได้ไหม ได้กี่ตัวแล้วครับ โอ้โหได้เยอะจัง ตกในสระนะครับเขาเลี้ยงปลา ปลานิลย่าครับปลาจระเม็ดนะครับ นี่ครับ โอ้ได้แล้วครับไปดูครับ ดูไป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 ดู ได้แล้วครับได้แล้วครับ ไปมานี่ครับมานี่ นี่
ตายกู
นี่ครับโหปลาได้ปลานิลครับก็ยังดีครับดีกว่าไม่ได้ นี่นะครับ
ตายตายตาย
ได้แล้วนะครับวันนี้อาหารเย็นวันนี้นะครับ จุ๊บจุ๊บ
เอาไว้ไว้
นี่ครับแฟนกำลังตกอยู่ครับ นี่ครับปลาปิริยาโอ้โหนี่ครับ เยอะเลยครับนี่ปลาจระเม็ด เมืองไทยนะครับ โอ้ได้แล้วครับ ครับ นี่ครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจโปรด กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วย เดี๋ยว EP หน้าผมจะทำอะไรอีกก็ ว่าก็ดูกันนะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวตกไปเรื่อยๆนะครับว่าดูได้ว่าจะได้เยอะแค่ไหน ไปดูต่อครับ ครับดูต่อครับ อย่าลืมกดติดตามกดซับให้ผมด้วยนะครับ
แม่งนะ หลอกกินเหยื่อหมด
ขอหมื่นซับก็พอครับคลิปนี้ นี่นะครับ โห นี่ครับ โอ้นี่ครับเยอะเลยครับ โอ้โหตัวใหญ่ด้วยครับ ไปดูกันต่อเลยครับมันจะได้อีกหรือเปล่า
แน่ ลงปุ๊บมันตอดหมด
นะครับ ก็คือสระนี้เขา ไม่เอาปลาปิริยาครับคือปลาเจเม็ดเขาให้ตกออกครับเรื่อง <laughs> ผมก็เลย เขาเลยให้มาตกครับเจ้าของเขาผมก็เลยตกกัน ครับ <laughs> ครับ กดซับให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับถ้าดูแล้วถ้า EP หน้ามีอะไรอีกก็นี่ครับได้แล้ว ครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็ ค่อยว่ากันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ